ท่านต้องให้ท่านต้อง
ใช่ใช่ใช่
ท่านท่านท่านต้อง
อัดวิดีโอวิดีโอมา
อ่ะเดี๋ยววิดีโออยู่เนี่ย
หลวงหลวงพี่ครับพอดีพวกผมพวกผมจะต้องขับรถ
ขับรถกลับ
กลับกลับแล้วครับหลวงพี่
ใช่ครับ
อ่ะ
อวยพรหน่อย
เดินทางปลอดภัยนะ
ครับผม
จะไปไหนมาไหนก็ขอให้ขับรถขับลาดีๆ
ครับ
อย่าให้เกิดอุบัติเหตุอันตราย
ครับ
อย่าให้ถึงขนาดต้องเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตายไดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพังกระจังหน้าหล่นบางคนท้ายไม่มีคัดซีโค่นมดกัดยางอะไหล่ไฟหน้าดับเวลาขับประตูขวาเอาลวดเกี่ยวขับไปหน่อยเดียวเครื่องสะอึกเวลาเบรกเสียงดังกึกกึกกึกอาการเหล่านี้ขอให้ไม่มีเดินทางปลอดภัยช่วงนี้สุขภาพก็ขอให้ดูแลกันนิดนึง
ครับ
อย่าให้ถึงขั้นต้องกินไม่ได้นอนไม่หลับกระส่ายกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นก่อยทานอาหารไม่อร่อยไม่รู้รสท้องอืดไม่ตดมีกรดในกระเพาะกระดูกก็เปราะฟันก็ปวดเป็นประหลวดในลำไส้เวลาหายใจเหม็นเหม็นเช้าเย็นอาเจียนวิงเวียนอยู่เป็นประจำปอดช้ำเป็นแผลมีขี้รังแคเต็มศีรษะถ่ายอุจจาระไม่ยอมออกตามหัวเข่าข้อศอกถลอกถลกตกสะเก็ดเป็นเม็ดผื่นคันและตรงไขดันบวมเป่งและยังเป็นมะเร็งที่ลิ้นติดเฮโรอีนจนลงแดงเลือดออกตามไรฟันและเป็นความดันโลหิตสูงอาการที่อาตมากล่าวมานั้นขอให้โยมไม่มี
ครับผม
ถ้าคิดจะเป็นศิลปินก็ขอให้เกิดมาเพื่อภาพเบนชาลาทิศสกิดแคลอรี่บาบาสกัดขาป๊อตเมอร์เดิร์นด็อกปิดตำนานร็อกโปเตโต้ยืนโชว์ตะเวนตี้ไฟตบไหล่วงสครับกุมขมับเลโทสเปกยืนเก๊กใส่สล็อตแมชชีนแย่งซีนบอดี้สแลมและกระแอมใส่มัมโลคนิกป้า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 นะเจริญพรญาติโยม
ผม ผมรบกวน
หลวงพ่อครับ
รบกวนถามหลวงพี่อย่าง
หลวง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 พี่ครับ
ครับ
ขอขออีกรอบได้ไหมครับ
เกรงว่าจะไม่เหมือนเดิม
พอดีฟังไม่ทัน
เออหลวงพี่สวดมนต์ <laughs> แบบนี้ไหม
เออยังไม่คล่องขนาดนี้เลย
โอเคครับ
อาสาธุสาธุ
สาธุ
ไป
สาธุครับ
ขอบคุณครับ
เจริญพรนะเดินทางปลอดภัย
ผม
นมัสการลาครับ
อืม